สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ศูนย์แถลงข่าวโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ถ่ายทอดสดจากกระทรวงสาธารณสุข ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชรา โฆษกกรมอนามัยผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมสุขภาพ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ พี่น้องประชาชนครับ มีข่าวที่น่ายินดีครับสำหรับประเทศไทยโดยเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาครับ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เผยว่ามหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ครับ รายงานผลการประเมินระดับความเข้มแข็ง ด้านความมั่นคงด้านสุขภาพ ที่เรียกว่า Health Security ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยประเทศไทยนะครับ ขยับขึ้นจากอันดับที่ หก เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาเป็นอันดับที่ ห้า จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศครับ ด้วยคะแนนรวมถึง หกสิบแปดจุดสอง จาก หนึ่งร้อย คะแนน โดยได้อันดับหนึ่งนะครับ ด้านการตรวจจับโรคและรายงานที่รวดเร็ว และเป็นอันดับสองครับ ด้านการตอบโต้รวดเร็ว ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศเดียวครับ ที่ติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกและเป็นที่หนึ่งของเอเชีย และนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับของพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ และในวันที่ สิบ ธันวาที่ผ่านมาเช่นกันครับ ดอกเตอร์สาธิตปิตุเตชะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และ COVID Free Setting จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สามารถควบคุมโรคได้ดีมีการจัด COVID Free Setting ในรูปแบบต่างๆ อาทิ COVID Free District นะครับ COVID Free City COVID Free Zone COVID Free Station ครับ และได้กำชับสื่อสารทำความเข้าใจให้กับประชาชนทุกกลุ่มครับ โดยเฉพาะกลุ่มสตรีมีครรภ์ซึ่งขณะนี้ยังฉีดวัคซีนยังได้ไม่ถึงครึ่งนะครับ ให้เข้ารับการฉีดวัคซีน ซึ่งขณะนี้วัคซีนมีเพียงพอครับ และบริการเชิงรุกในพื้นที่เข้าถึงยากครับรวมไปจนถึงฉีดให้กับกลุ่มแรงงานต่างด้าวด้วย เพื่อเพิ่มความครอบคลุม สร้างความปลอดภัยในการเปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยว ท่านผู้ชมครับ ในวันนี้มีประเด็นสืบเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้ว นั่นก็คือโควิด สิบเก้า นะครับ กลายพันธุ์โอมิครอน วันนี้เป็นอย่างไรครับ เรามาติดตามกันครับ โดยวันนี้มีถึงสามท่านด้วยกันครับ ท่านแรกครับ นายแพทย์ศุภกิจศิริลักษณ์ครับ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ท่านที่สองครับนายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์ครับรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และอีกท่านหนึ่งครับนายแพทย์วิชาญปาวันผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมกรมควบคุมโรคนะครับและในช่วงนี้ครับพบกับทั้งสามท่านได้เลยครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณหมอเอกชัยครับแล้วก็ขออนุญาตสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่รักนะครับวันนี้คงคงสั้นๆไม่ยาวนะครับถ้าจำได้เนี่ยวันศุกร์นะครับ วันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราแจ้งว่าเราพบ คนที่มีเข้าข่ายที่จะเป็นโอไมครอนเนี่ยสี่รายนะครับและ confirm ไปแล้วสามรายนะครับก็มีรายสุดท้ายนะครับที่ ยังต้องรอการ confirm เนี่ยนะครับทีนี้จะขอพูดง่ายๆอัปเดตสถานการณ์ อยากให้เห็นอย่างนี้ครับตั้งแต่ หนึ่งพฤศจิกาที่เราเปิดประเทศอันนี้เป็นข้อมูลของเขตสุขภาพทั้งสิบสามเขตนะเขตสิบสามคือกรุงเทพมหานครนะครับ เอ่ อเราได้ตรวจเฝ้าระวังมาโดยตลอดนะฮะก็พบว่าเกือบทุกเขตนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับยังเป็น สายพันธุ์เดลต้าอยู่นะฮะ สี่พันเจ็ดร้อย กว่ากว่าราย แล้วก็เราพบอัลฟาในเขตสิบสองคือ บริเวณชายแดนใต้เนี่ยแปดรายนะยังมีเดลต้าหลงเหลืองอยู่บ้างนะครับ แล้วก็มีบีต้านะสายพันธุ์แอฟริกันเนี่ยนะครับ ที่มาสมัยก่อนเนี่ยนะครับอีกหนึ่งรายนะเพราะฉะนั้นแล้วก็เราก็พบโอไมครอน ถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยที่ต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นโอไมครอนเนี่ยสิบเอ็ดราย แล้วก็มีการ confirm แล้วแปดรายเดี๋ยวจะให้ ข้อมูลต่อไปนะครับ เก้ารายของโอไมครอนเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะครับมาในระบบที่ที่ผ่านสนามผ่านขั้นตอนไม่ว่าจะเป็น Test and Go Sandbox อะไรก็แล้วแต่นะแต่เป็นตัวอย่างมาจากกรุงเทพนะแล้วอีกสองรายเนี่ยมาจากเขตสี่ก็คือมาจากนนทบุรีนั่นเองนะครับแล้วก็อีกรายหนึ่งก็มาจากชลบุรี ก็เป็นสิบเอ็ดราย อันนี้ก็ให้เห็นในส่วนของสัดส่วนนะครับต่างๆนะไม่ว่าในกรุงเทพและในภูมิภาคแล้วก็ภาพรวมของประเทศ อันนี้ครับเราเราตรวจไปแล้วก็ส่วนหนึ่งของการที่เราตรวจเบื้องต้นด้วย S N P test หรือตรวจตำแหน่งที่มันหายไปเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นการตรวจที่ค่อนข้างเร็วเนี่ยเราก็จะเอามาตรวจ whole genome sequencing ต่อนะซึ่งซึ่งไม่ได้เอามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเดลต้าบางตัวเนี่ยเราก็คิดว่า ไม่ต้องเสียเวลามาทำ whole genome เราจะเลือกเอาบางส่วนตามกฎเกณฑ์ของเราเท่านั้นเองที่มาทำ whole genome เพราะว่าทำ whole genome เนี่ยมัน ใช้เวลามากแล้วก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะเราก็จะสุ่มมาตามตามหลักการของเรานะครับ เเราตรวจ whole genome ไปแล้วประมาณสี่ร้อยสามนะจาก สี่พัน กว่าเนี่ยนะครับแล้วก็มี whole genome รอตรวจอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ รายนะเพราะฉะนั้นขณะนี้เราพบนะครับเป็นเรื่องของการเดินทางมาจากต่างประเทศทั้งหมดนะสิบเอ็ดรายแล้วก็ confirm ด้วย whole genome sequencing แล้วแปดรายนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดนะฮะรายที่หนึ่งก็พวกเราคงทราบกันดีแล้วนะครับเป็นชาวอเมริกันเดินทางมาจากสเปนนะในระบบ Test and Go อันนี้ confirm แล้วผู้หญิงสองคนนะครับที่เป็นคนไทยไปไนจีเรียไปกิจกรรมทางศาสนากลับมาแล้วก็ ตรวจพบเนี่ยอันนี้ก็ confirm แล้วนะรายที่สี่ที่เคยแจ้งวันศุกร์เนี่ยอันนี้ยังไม่ confirm เพราะว่า ตัวอย่างของเขาเนี่ย พูดง่ายๆมีเชื้อไม่มากนะครับแล้วก็ เมื่อใส่เครื่องไปก็มี ปัญหานิดหน่อยก็ใส่อีกเครื่องหนึ่งนะครับมันก็เลย delay ไปนิดหน่อยนะครับ ส่วนรายที่ห้านะที่พบเพิ่มนะอันนี้ก็ confirm แล้วนะครับเป็นคนไทยนะครับอายุสามสิบเก้าปีก็มาจากไนจีเรียเช่นกันนะมาในระบบ sandbox รายที่หกนะอันนี้อายุมากหน่อยหกสิบสองปีแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยนะครับขณะนี้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับอันนี้ก็เป็น potentially ก็คือยังไม่ confirm นะครับก็เข้าใจว่าผลก็อาจจะไม่ไม่นานก็จะออกนะครับ เเราพบที่ชลบุรีอันนี้เป็นเป็นต่างจังหวัดนะครับมาในระบบ Test and Go เป็นชาวอังกฤษนะอายุห้าสิบเอ็ดปีอันนี้ก็ confirm แล้วนะครับ ชาวไทยอายุสามสิบเจ็ดอันนี้มาจากแอฟริกาใต้นะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยเราไม่ได้ห้ามนะครับถ้าคนไทยจะกลับบ้านเนี่ยเราจำเป็นต้องต้องต้องรับนะครับเพียงแต่ก็เอามากักตัวนะครับก็อันนี้ก็ confirm แล้วนะครับ คนอเมริกันนะซึ่ง มาจากอเมริกานะแต่ว่าไปเปลี่ยนเครื่องที่เกาหลีนะครับอันนี้อายุสี่สิบปีนะอันนี้ก็ confirm แล้วนะครับ ถัดมาเป็นชาวเบลารุสนะครับนะเดินทางมาจาก ยู เอ อี นะครับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะอายุห้าสิบเอ็ดอันนี้ก็ confirm แล้ว รายสุดท้ายก็คือเป็นชาวอังกฤษเหมือนกันนะครับเดินทางมาจากอังกฤษนะอายุสามสิบเอ็ดอันนี้ ตรวจเบื้องต้นก็เข้าได้นะครับแล้วก็รอ confirm ต่อไปนะครับก็อันนี้คือสถานการณ์ทั้งหมดโดยสรุปก็คือเจอสิบเอ็ดรายนะครับแล้วก็ confirm แล้วแปดรายนะครับก็เดี๋ยวที่เหลือก็จะทยอย confirm รวมถึงถ้ามีรายใหม่เข้ามาก็ก็จะตรวจเพิ่มเติมอีกนะครับทีนี้ในส่วนของข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับเข้าใจว่าเดี๋ยวทางเมื่อเมื่อเราเจอเบื้องต้นเนี่ยเราจะไม่รอนะครับเราจะแจ้งให้พื้นที่ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็แจ้งให้ท่านสสจ ให้อะไรพวกนี้แล้วก็ทางกรมควบคุมโรคทราบทันทีนะครับเพื่อที่จะไป สอบสวนการระบาดของโรคแล้วก็ไปดูว่ามีใครมีความเสี่ยงนะครับก็จะก็จะ ต้องดำเนินการที่จะเอามาตรวจนะครับเชิญขออนุญาตเชิญให้คุณหมอวิชาเลยครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับก็ขออนุญาตนำเสนอนะครับในส่วนของสถานการณ์ภาพรวมก่อนนะครับผมครับ ก็ในสถานการณ์ภาพรวมนะครับทั่วโลกนะครับก็ยังคงมีรายงานการติดเชื้อนะครับผู้ป่วยรายใหม่นะครับการระบาดในหลายๆพื้นที่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราก็พบว่าในส่วนของอัตราการเสียชีวิตในภาพรวมทั่วทั่วโลกก็ค่อนข้างจะคงตัวนะครับดูเหมือนแนวโน้มจะลดลงนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับในส่วนของสถานการณ์โอไมครอนนะครับทั่วโลกนะครับผมนะฮะตอนนี้มีรายงานมาแล้วทั้งสิ้น หกสิบเก้า ประเทศนะครับผมนะฮะในส่วนของประเทศไทยนะครับก็ยังคงเป็นผู้ติดเชื้อนะฮะเฉพาะผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับแต่ว่าเราก็พบรายงานใน ยี่สิบ ประเทศที่เป็นการรายงานการติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนที่ไม่มีประวัติการเดินทางไปต่างประเทศนะครับซึ่งก็ประเทศไทยเองก็จำเป็นที่ต้องเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ต่อไปนะครับ ในส่วนของโอไมครอนของประเทศไทยนะครับอย่างที่ท่านอธิบดีได้นำเรียนแล้วนะครับ ข้อมูลที่เราเข้าสู่ระบบเฝ้าระวังมี สิบเอ็ด รายนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยืนยันแล้ว แปด รายอย่างที่ท่านอธิบดีนำเสนอนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่มา Test and Go นะครับผมนะฮะแต่ Sandbox นะครับก็มีนะครับ ของ Quarantine ก็จะก็มีเช่นเดียวกันนะครับแต่สัดส่วนจะอยู่ที่ Test and Go เสียเยอะนะครับผมนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับสถานการณ์ที่ที่รายงานของของประเทศไทยนะครับผมครับเมื่อวานนะครับมีรายงานผู้ป่วยรายใหม่ทั้งสิ้น สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด รายนะครับในจำนวนนี้นะก็จะเป็นการติดเชื้อภายในประเทศซะส่วนใหญ่นะครับมีการติดเชื้อที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ ยี่สิบ รายนะครับผมนะครับ ในส่วนเสียชีวิตนะครับมีเสียชีวิตเพิ่มเติม ยี่สิบสาม รายนะครับผมนะครับ สำหรับการเฝ้าระวังการดำเนินการที่ช่องทางเข้าออกระหว่างประเทศนะครับในส่วนของท่าอากาศยานนะครับจากข้อมูลที่มีการตรวจนะครับคัดกรองนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับหนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนนะครับทำการตรวจไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน นะครับหกสิบ หกสิบเอ็ด รายนะครับพบการติดเชื้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับคิดเป็นร้อยละการติดเชื้ออยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับส่วนในเดือนธันวาคมนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองธันวาคมนะครับทำการตรวจผู้เดินทางทางท่าอากาศยานไปแล้วทั้งสิ้น แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสาม รายนะครับพบการติดเชื้อหนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายนะครับคิดเป็นอัตราการติดเชื้ออยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด รายนะครับ ในส่วนของการการตรวจใน ใน กลุ่มของผู้ที่เดินทาง เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับสัดส่วนก็จะเป็นของ Test and Go นะครับซะเยอะนะครับหก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ แปดสิบ แปดสิบห้า รายนะครับแล้วก็ Sandbox ครับยี่สิบเอ็ด รายนะครับแล้วก็ Quarantine เอ่อ สี่สิบหก รายนะครับ สำหรับสถานการณ์การตรวจภายในประเทศนะครับยอดการตรวจของ เอ ที เค นะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็ตรวจไปทั้งสิ้น สามหมื่นแปดร้อยยี่สิบห้า รายนะครับซึ่งพบการผลบวกจากการตรวจ เอ ที เค ทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบห้า รายนะครับก็จะเห็นว่าในภาพรวมของสถานการณ์ทั่วประเทศนะครับก็ยังไม่ไม่มีคลัสเตอร์อะไรที่ที่เป็นคลัสเตอร์ขนาดใหญ่นะครับผมนะเราสามารถยัง ตรวจจับการระบาดและดำเนินการไปตามมาตรการที่กำหนดไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับการคาดการณ์สถานการณ์นะครับกราฟนี้ก็เป็นการการพยากรณ์นะครับมาตรการ ที่ดำเนินการนะครับก็จะเห็นว่าในสัดส่วนของ ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับเส้นพยากรณ์ก็ยังยังต่ำกว่ากว่าที่พยากรณ์ไว้นะครับผมก็จะเห็นว่ามาตรการเรื่องของการเปิดประเทศนะก็ยังไม่ได้ส่งผลในเรื่องของการเกิดการระบาดใหญ่อย่างที่หลายท่านกังวลนะครับก็สอดคล้องเช่นเดียวกับเรื่องของการการเสียชีวิตนะครับ นั้นโดยภาพรวมนะครับก็จะเห็นว่าสถานการณ์ของประเทศไทยนะครับแนวโน้มก็พบผู้ติดเชื้อยืนยันนะครับผู้ป่วยที่มีอาการหนักผู้เสียชีวิตนะครับลดลงกว่าที่เราคาดการไว้นะครับพบการระบาดที่ปัจจุบันเป็นการระบาดขนาดเล็กขนาดกลางนะครับอยู่ในชุมชนสถานประกอบการตลาดแคมป์คนงานและโรงเรียนนะครับเราพบสัดส่วนของผู้ติดเชื้อที่เดินทางเข้าประเทศนะฮะในรูปแบบของ Test and Go เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีรายงานพบการติดเชื้อในหลัง Day ศูนย์ บ้างนะครับผมนะฮะทำให้จำเป็นที่ต้องติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูงค่อนข้างจะมากนะครับดังนั้นมาตรการที่สำคัญนะครับมาตรการของ Test and Go คือเรื่องของผู้ประกอบการนะครับจำเป็นที่ต้องลงทะเบียนแล้วก็เรื่องของการแจ้งเตือนระบบการติดตามผู้ที่เข้าสู่ระบบ Test and Go นะครับเมื่อพบการติดเชื้อก็ต้องรีบแจ้งทีมสอบสวนโรคเพื่อที่จะดำเนินการเรื่องของการค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงให้เร็วที่สุดนะครับในส่วนของสถานพยาบาลที่เป็นคู่ปฏิบัติการนะครับเมื่อพบการติดเชื้อก็ต้องรีบส่งตัวอย่างนะครับเพื่อตรวจหาสายพันธุ์นะครับให้เร็วที่สุดนะครับนอกจากนี้นะครับก็คงจะต้องเน้นมาตรการหลักเรื่องมาตรการของวูก้านะครับวัคซีนนะครับผมนะฮะเรื่องของ Universal Prevention นะครับเรื่องของ COVID Free Setting นะครับผมแล้วก็เรื่องของการตรวจ เอ ที เค นะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปครับมาตรการนะครับการป้องกันส่วนบุคคลยังคงเป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องดำเนินการต่อไปครับผมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสรุปแล้วก็คือขณะนี้นะครับผู้ติดเชื้อที่พบในประเทศไทย confirm แล้วนะครับแน่นอนก็คือแปดรายนะครับโอมิครอนซึ่งทั้งหมดก็มาจากต่างประเทศครับจากห้าประเทศนี้คือสเปนไนจีเรียอังกฤษ ยู เอส เอ และ United Arab Emirates นะครับวันนี้มีคำถามค่อนข้างเยอะครับเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยครับ คำถามแรกครับความกังวลและโอกาสการเกิดโควิดลูกผสมครับระหว่างสายพันธุ์เดลต้ากับสายพันธุ์โอมิครอนมีความเป็นไปได้เพียงใดครับ
ก็จริงๆถ้าดูจากอดีตนะครับประเทศไทยยังยืนยันนะเรายังไม่มีไฮบริดที่ว่านี้แม้แต่รายเดียวนะครับเราเคยเจอคนที่ได้ตัวอย่างว่าเป็นคนคนเดียวกันแต่มีสองเชื้อ นะซึ่งอันนั้นหมายถึงว่าติดเชื้อสองเชื้ออันนี้ยังไม่เรียกไฮบริดไฮบริดก็คือต้องเอาสารพันธุกรรมไปแลกกันแล้วกลายเป็นตัวใหม่นะครับซึ่งอันนี้ยังยังไม่มีนะครับ ถามว่ากังวลไหมคือจริงๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะแต่ว่าในอดีตเนี่ยเราก็เคยมีอัลฟาเยอะๆแล้วเดลต้าเยอะๆมาก่อนนะในช่วงที่มีการระบาดมากๆมันก็ไม่เห็นมีการเกิดไฮบริดอะไรเกิดขึ้นเนาะแต่ว่าเรื่องการกลายพันธุ์จะเป็นอย่างไรเนี่ยอันนี้มันคงไม่มีใครสามารถจะคาดเดาได้ล่วงหน้านะครับก็ผมเชื่อว่าวิธีตรวจของเรา ที่เฝ้าระวังสายพันธุ์อยู่นี้ก็ก็มากพอที่จะจะช่วยกันบอกว่ามันจะเกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้นไหมหรือไม่อย่างไร แล้วที่สำคัญถ้าถึงแม้มันจะเกิดไฮบริดเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้แปลว่าสูตรสำเร็จคือมันจะต้องอันตรายจะต้องแพร่เร็วอะไรเสมอไปนะครับมันอาจจะ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับก็ก็บนความไม่ประมาทก็จะมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อกี้ท่านโฆษกก็บอกเองนะครับว่า เราได้เบอร์หนึ่งของโลกนะเก้าสิบเอ็ด คะแนนนะในเรื่องของ Detect นะการตรวจจับนะครับเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องประชาชนขอให้มั่นใจนะครับว่าระบบของเราเนี่ย ดำเนินการได้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
ครับขอบคุณครับคำถามต่อไปครับสายพันธุ์โอมิครอนนะครับสายพันธุ์ย่อย บี เอ หนึ่ง และ บี เอ สอง ครับมีความแตกต่างกันอย่างไร
อย่างนี้ครับในบ้านเราเนี่ยยังเป็น บี เอ หนึ่ง นะครับเกือบทั้งหมดนะครับไม่ยังยังไม่เห็น บี เอ สอง บี เอ สอง ก็จะมีการกลายพันธุ์ที่มีตำแหน่ง แตกต่างกันไปจาก บี เอ หนึ่ง นะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีใครรู้ว่าการการกลายพันธุ์ไปเป็น บี เอ สอง เนี่ยตกลงจะทำให้อิทธิเดชของเชื้อเนี่ย มันมากขึ้นน้อยลงอะไรอย่างไรนะครับก็แต่ถ้ามันมาเราก็หาเจอแน่ครับอันนี้อันนี้ขอให้คำยืนยันว่าไม่ต้องห่วงกังวลอะไรนะครับเพราะฉะนั้น จะ บี เอ หนึ่ง บี เอ สอง ก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งวันนี้ก็ค่อนข้างมีข่าว ค่อนข้างดีว่าสุดท้ายโอไมครอนก็ไม่ได้ไม่ได้รุนแรงมากมายนะครับเมื่อเทียบกับ สายพันธุ์เดิมที่แพร่ระบาดอยู่นะครับ
ครับ มาถึงคำถามต่อไปครับความคืบหน้าของการสุ่มตรวจหาสายพันธุ์โอมิครอนในกรุงเทพมหานครครับหลังจากมีการรับมอบน้ำยาตรวจหาสายพันธุ์เฉพาะเป็นอย่างไรครับตอนนี้
จริงจริงจริงอย่างนี้ผมคิดว่าอย่างที่เคยเรียนว่า ถ้าเราพัฒนาน้ำยาให้ออกมาแล้วก็ตรวจได้ทีเดียวเลยเดี๋ยวนี้ก็จะสะดวกมากขึ้นนะแต่อย่างที่เคยเรียนครับว่าวัตถุดิบอะไรทั้งหลายอย่างเนี่ยก็ขณะนี้มันก็ค่อนข้าง ขาดแคลนอยู่พอสมควรเนาะแต่ว่าก็จะเร่งมือนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่จะตรวจเบื้องต้นนะนะวันนี้เราตรวจ พูดง่ายๆการกลายพันธุ์ในลักษณะที่เป็น สนิป test อย่างที่บอกนะตรวจเฉพาะตำแหน่งนะหรือว่าตรวจ จุดที่มันมีการขาดหายไปของของตัวยีนเนี่ยนะครับก็ก็ ตอบได้เช่นกันเพราะฉะนั้น ที่เราบอกว่าเป็น potentially หรือมีโอกาสเป็น สิบเอ็ด รายเนี่ยมันคำตอบได้ถ้าส่งตัวอย่างก็ภายในวันเดียวเท่านั้นเองก็ก็จะรู้ผลนะเพียงแต่ถ้าเป็นโฮจีโนมเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาครับ
ครับขอบคุณครับ มาถึงคำถามสุดท้ายครับสถานการณ์โควิดในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลขณะนี้สายพันธุ์เดลต้านี้อยู่ในช่วงขาลงแล้วใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้นี่จะถือว่ามีการเปลี่ยนจากคำว่าโรคระบาดเป็นโรคประจำถิ่นได้หรือยังครับ
ก็จากจากข้อมูลที่เราเป็นข้อมูลรายงานนะครับที่รับรายงานมานะครับกับข้อมูลที่ทำการไปตรวจโดย เอ ที เค นะครับก็ข้อมูลสอดคล้องกันครับว่าสถานการณ์ลดลงนะครับผมนะฮะก็เป็นเป็นสัญญาณที่ดีนะครับผมนะฮะถือว่าเป็นขาลงนะครับของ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 สถานการณ์ในบ้านเรานะครับผมนะฮะถ้าถ้าเราเปรียบเทียบกับเส้นพยากรณ์ที่เราเราเราคาดการไว้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าต่ำกว่าที่เราคาดคาดการไว้นะครับก็เป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับผมนะฮะถามว่าจะกลับเข้าสู่ในเรื่องของ เชื้อประจำถิ่นหรือไม่นะครับผมนะฮะตรงนี้ก็ทางทางหลักวิชาการก็มีการพูดคุยหารือกันอยู่ว่า cut point หรือเกณฑ์ที่เราจะจะตัดว่าระดับไหนที่จะให้เป็นเรื่องของการติดเชื้อหรือว่าเป็นเชื้อประจำถิ่นนะฮะตรงนี้ก็ยังยังไม่ได้ข้อสรุปที่ที่ชัดเจนแต่ว่าก็มีการพูดคุยหารือกันครับเพราะหลักการสำคัญของของการที่จะตอบว่าเป็นเป็นโรคประจำถิ่นหรือยังนะก็จะอยู่ที่ cut point ว่าเราจะยอมรับเรื่องของการติดเชื้อหรือว่าอัตราการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ระดับใดฮะก็ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการพูดคุยหารือกับทางผู้เชี่ยวชาญอยู่ครับผมครับ
ครับก็ให้ติดตามกันต่อไปนะครับท่านอธิบดีมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนทางบ้านไหมครับ
ก็ยังยืนยันนั่งยันนอนยันนะครับว่าขอขออย่าวิตกกังวลนะครับผมคิดว่ามาตรการทั้งหลายที่ทางภาครัฐเองรวมทั้งพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือในการที่จะ ดูแลตัวเองเนี่ยผมคิดว่าขณะนี้ก็ยังเพียงพอในการที่จะรับมือกับโอไมครอนหรือแม้กระทั่งอาจจะมีตัวอื่นๆเพิ่มขึ้นมาในอนาคตก็ตามทีนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้มาฉีดวัคซีนกันนะครับแล้วก็เคร่งครัดในการดำเนินการตามมาตรการที่พวกเราได้กำหนดไว้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสามท่านครับท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นายแพทย์ศุภกิจศิริลักษณ์ครับ ท่านรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์และผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคครับนายแพทย์วิชาญปาวันครับขอบพระคุณทั้งสามท่านครับ ครับและในช่วงท้ายนี้ครับขอความร่วมมือของพี่น้องประชาชนครับในมาตรการ วูก้านะครับ วี ยู ซี เอ นะครับโดยขอเชิญชวนทุกคนครับการที่เราจะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันได้รวมไปจนถึงสายพันธุ์โอมิครอนนะครับก็เน้นสี่ตัวด้วยกันตัวที่หนึ่ง V ครับนั่นหมายถึงวัคซีนให้ไปรับการฉีดวัคซีนเพื่อช่วยให้มีภูมิคุ้มกันโรคลดอาการหนักและลดการเสียชีวิตครับอันที่สองครับ U ครับ U ก็ย่อมาจาก Universal Prevention ใช้ในการป้องกันตัวเองแบบครอบจักรวาลโดยสวมหน้ากากตลอดเวลานะครับยังต้องย้ำตรงนี้นะครับล้างมือเว้นระยะห่างหมั่นทำความสะอาด ตัวต่อไปครับตัวที่สาม C ย่อมาจาก COVID Free Setting ครับ ทุก สถานประกอบการต่างๆร่วมมือกันครับทำให้สถานที่ท่านประกอบกิจการปลอดภัยนะครับจากเรื่องของโควิดซึ่งเราแบ่งเป็น สิ่งแวดล้อมปลอดภัยนะครับผู้ให้บริการปลอดภัยลูกค้าที่มารับบริการปลอดภัยด้วยอันนี้รวมกันเรียกว่า COVID Free Setting และสุดท้ายครับ ตัว A ก็คือ Antigen Test Kit เมื่อท่านสงสัยว่าท่านอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือไปสัมผัสเชื้อมาหรือท่านมีอาการที่ผิดปกติก็สามารถตรวจตัวเองเบื้องต้นโดยใช้ เอ ที เค ครับ และวันนี้ครับผมนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชราขอลาพี่น้องประชาชนเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้เวลาเดิม สิบสามจุดสามศูนย์ น.ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ